เช่นเดียวกันกับข่าวนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคะก็ตรวจตลาดปลาค่ะที่เขาทำการซื้อขายกันเป็นวันแรกนะคะก็พบว่ามีการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดค่ะ นายชรัตน์บุญนสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามค่ะก็ลงพื้นที่ตลาดปลาสหกรณ์ประมงแม่กลองซึ่งได้เปิดตลาดเป็นวันแรกหลังจากปิดตัวเองมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะโดยมีนายสมพรสมุทรโสภากุลประธานตลาดปลาสหกรณ์ประมงแม่กลองให้การต้อนรับและนำชมซึ่งมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดค่ะกำหนดทางเข้าออกทางเดียวมีการลงทะเบียนชื่อและที่อยู่ของผู้ที่เข้ามาในตลาดคัดกรองอุณหภูมิวัดไข้มีเจลล้างมือประจำจุดต่างๆทุกคนสวมหน้ากากอนามัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการประกาศเสียงตามสายย้ำเตือนให้ปฏิบัติตามมาตรการเป็นระยะระยะตลอดจนมีกล้องวงจรปิดติดตั้งหลายจุดค่ะเพื่อที่จะตรวจสอบการปฏิบัติงานในตลาดปลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคะก็ยังย้ำว่าตลาดปลาสหกรณ์ประมงแม่กลองเป็นตลาดใหญ่ที่สำคัญถือว่าเป็นอันดับสองของประเทศค่ะรองจากตลาดสมุทรสาครนะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดแล้วก็เริ่มมีการติดเชื้อในจังหวัดสมุทรสงครามได้ร่วมปรึกษาหารือแล้วก็ทบทวนการดำเนินการตามมาตรการต่างๆก็เห็นพ้องต้องกันว่าให้ปิดตัวเองและต้องยอมรับค่ะว่าทำให้เศรษฐกิจเนี่ยชะงักงันไปอย่างมากดังนั้นจึงต้องร่วมกันดำเนินการตามมาตรการอย่างเคร่งครัดค่ะ
ส่วนที่ทางตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครนะคะได้เปิดทำการค้าขายเป็นวันที่สองค่ะมีผู้ค้าส่งมาซื้อขายสินค้าเป็นจำนวนมากจึงทำให้บรรยากาศที่เงียบก่อนหน้านี้นะคะได้กลับมาคึกคักพอสมควรค่ะแต่ว่าแต่ทางตลาดทะเลไทยนะคะก็มีการออกมาตรการเข้มงวดทุกคนที่จะต้องมาเข้าที่ตลาดเนี่ยต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิค่ะผ่านการคัดกรองและสอบถามจากรอปภนะคะจะต้องมีใบรับรองแพทย์เป็นรายคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาต้องปฏิบัติตามมาตรการที่ทางตลาดทะเลไทยประกาศออกมาอย่างเคร่งครัดค่ะ ขณะที่แพปลานะคะซึ่งทำการค้าขายเสร็จแล้วทางตลาดทะเลไทยก็ส่งเจ้าหน้าที่ออกมาฉีดล้างทำความสะอาดทุกวันเพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรคและก็เป็นไปตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ที่ร้านจำหน่ายอาหารทะเลอำเภอเมืองนะคะนายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทค่ะก็ลงพื้นที่ตรวจร้านจำหน่ายอาหารทะเลในพื้นที่อำเภอเมืองเพื่อสร้างความมั่นใจในการจับจ่ายนะคะเพื่อเลือกสินค้านำไปบริโภคได้อย่างมั่นใจทั้งนี้ทางจังหวัดชัยนาทค่ะก็มีมาตรการให้ผู้จำหน่ายสินค้าอาหารทะเลในพื้นที่ต้องขึ้นทะเบียนกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพื่อตรวจสอบแหล่งที่มาของอาหารและความเสี่ยงของผู้ค้าซึ่งผู้ค้าที่ขึ้นทะเบียนค่ะต้องผ่านการรับรองจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาทจึงจะจำหน่ายสินค้าได้โดยจะนำไปติดที่หน้าร้านหรือแผงจำหน่ายของตนเองเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าหรือประชาชนผู้บริโภคทั่วไปได้รับทราบและซื้อสินค้าไปบริโภคอย่างปลอดภัยค่ะ ซึ่งปัจจุบันจังหวัดชัยนาทนะคะ มีผู้จำหน่ายสินค้าอาหารทะเล ที่ได้รับใบรับรองการตรวจจากห้องปฏิบัติการ และขึ้นทะเบียนผู้ค้าอาหารทะเล และเปิดจำหน่ายแล้ว หกสิบสอง รายค่ะ ซึ่ง หกสิบสอง รายนี้นะคะ ก็ยังมีผู้ที่รออยู่ระหว่างการดำเนินการ เก้า ราย ประชาชนจึงมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าอาหารทะเลที่จังหวัดชัยนาทสะอาดปลอดภัยสามารถทานได้ค่ะ
จากชัยนาทนะคะมากันที่จังหวัดนครปฐมค่ะทางด้านนายอภินันท์เผือกผ่องรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมก็ได้บอกว่าจากที่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดนครปฐมได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จังหวัดก็ได้จัดหาตลาดจำหน่ายกุ้งให้ทั้งตลาดภายในและภายนอกจังหวัดค่ะซึ่งภายในจังหวัดนครปฐมจัดจุดจำหน่ายไว้ สิบสอง จุดและภายนอกจังหวัด สี่ จุดคือที่กระทรวงแรงงานกรมอนามัยกรมสรรพสามิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนซึ่งก็ได้รับความสนใจค่ะมีประชาชนมาอุดหนุนเป็นจำนวนมากทำให้ยอดการจำหน่ายเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาขายได้ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบ กิโลกรัมมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบแปด จุดขออภัยค่ะ สิบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะซึ่งสำหรับหลักเกณฑ์ของการเกษตรกรที่นำกุ้งมาจำหน่ายนี้นะคะก็ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งก็ตรวจเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วทำให้มีเกษตรกรหลายรายที่อยู่ระหว่างรอผลการตรวจและไม่สามารถนำกุ้งมาจำหน่ายในรอบนี้ได้ซึ่งหลังเทศกาลปีใหม่ค่ะทางจังหวัดก็ได้ประสานกับกรมประมงขอเพิ่มจุดกระจายสินค้านอกจังหวัดที่ตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการส่วนภายในจังหวัดนะคะจะจัดจุดบริการจำหน่ายบริเวณท่ารถบางเลนและอยู่ระหว่างประสานจุดจำหน่ายบริเวณเกษมชัยฟาร์มเพิ่มเติมด้วยค่ะ